ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดคริปโตทุกท่านนะครับสำหรับตัว IOST รายวันในวันนี้นะครับ ราคาสูงสุดของตัว IOST นะครับก็ขึ้นถึง 1.80 นะครับ ต่ำสุดรายวันอยู่ที่ 1.70 บาทนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.74 บาทนะครับ ตัว CDC Action Zone รายวันตอนนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือให้เข้าซื้อได้นะครับสำหรับ Time Frame ใหญ่ของตัว IOST นะฮะ คราวนี้มาดูตัว MACD กันบ้างนะครับ ตัว MACD รายวันนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ นำเส้น Signal อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับ Indicator MACD นะครับ ส่วน Sto RSI นะครับ แท่งล่าสุดนี้เส้นสีฟ้าก็เพิ่งตัดขึ้นนะครับนำเส้นตัว Signal นะครับ ก็สามารถแปลความหมายได้ว่ารายวันนี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว IOST นะครับ มาดูใน Time Frame ย่อย 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ Time Frame ย่อย 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวแท่ง CDC Action Zone แท่งล่าสุดนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือแนะนำให้ซื้อได้นะครับ ย้อนกลับไปในสีเขียวแท่งสุดท้ายนะครับ ก็คือเมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับ หรือว่าวันที่ 5 พยนั่นเองนะครับ ก็ย้อนกลับไปไกลถึง 4 วันเลยทีเดียว แต่วันนี้นะครับตัว IOST ก็ได้กลับตัวเป็นแท่งสีเขียวอีกแล้วนะครับ มาดูตัว MACD ใน Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ตัว MACD ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ เส้นสีฟ้าก็นำตัวเส้นสีส้ม หรือว่าเส้น Signal อยู่นะครับ แต่ตัว RSI ตอนนี้เส้นสีฟ้าในราย 4 ชั่วโมง ก็กำลังจะตัดลงนะครับ กำลังตามหลังตัว Signal อยู่นะครับ ซึ่งถ้าแท่งต่อไปยังตัดลงอีกนะครับ ถ้าแท่งต่อไปยังตัดลงอีกนะครับ ก็ผมคิดว่ารายวันก็อาจจะตัดลงด้วยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นแท่งต่อไปนะครับ ว่ามันจะตัดลงหรือจะตัดขึ้นนะครับสำหรับตัว Sto RSI ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค คราวนี้มาดูตัว IOST การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ indicator รายวันนะครับ ทั้งหมด 26 ตัวนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อถึง 15 ตัวนะครับ ก็เกินครึ่งนะครับสำหรับ IOST ในวันนี้เป็นกลาง 9 ตัว แล้วก็แนะนำให้ขายเพียงแค่ 2 ตัวนะครับ ต่างจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้จะอยู่ในสภาวะของเป็นกลางนะครับ แต่ว่าวันนี้มีสัญญาณบวกสำหรับตัว IOST นะครับ ก็เลยมี indicator ที่ให้ซื้อมากกว่าให้ขายนะครับ สำหรับวันนี้บทวิเคราะห์ IOST ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ